Nerve Mobilization หรือการดัดยืดเส้นประสาท อีกหนึ่งเทคนิคที่ช่วยให้ผู้ป่วยพาร์กินสันเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Parkinson Variety วันนี้นะครับมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้ป่วยพาร์กินสันนั้นมีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้น นั่นก็คือ Nerve Mobilization หรือการดัดยืดเส้นประสาทนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่จะช่วยให้อาการตึงตัวของกล้ามเนื้อในผู้ป่วยพาร์กินสันที่มีอาการแข็งเกร็งนะครับ สามารถที่จะยืดหยุ่นได้ดีขึ้นนะครับ นอกจากการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้ว การยืดดัดเส้นประสาทก็จะช่วยให้อาการตึงตัวหรือการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นในกลุ่มผู้ป่วยพาร์กินสันนั้นลดลงได้ครับ แต่อย่างไรก็ตาม การดัดยืดเส้นประสาทนั้นจะต้องอาศัยความเชี่ยวชาญจากนักกายภาพบำบัดหรือผู้ที่มีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน เพราะจะต้องอาศัยความรู้และความเข้าใจว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนหรือเส้นประสาทเส้นไหนนะครับที่มีอาการตึงตัว เพราะการยืดดัดเส้นประสาทให้มีความยืดหยุ่นที่ดีขึ้น ส่งผลให้การเดิน การเคลื่อนไหวรวมถึงการทรงตัวนั้นทำได้ดีขึ้นด้วยครับ